ครบทุกกิจกรรมความสนุกไม่ว่าจะเป็น wakeboard
เซิร์ฟสเก็ต
สเก็ตบอร์ดจักรยานหรือไดกอล์ฟอยู่ที่นี่ S Park รังสิตแล้วยังมีในส่วนของโรงแรมร้านอาหารกินกับเป็กรสชาติจัดจ้านต้องมาลองแม้แต่คาเฟ่อเมซอนก็มีจะเป็นเลอแปรเบเกอรี่ขนาด
ปั่น หรือไดกอล์ฟ ที่ แล้ว แหลม รถ แม้ หรือมี ขนาด
Pet World ก็ยังมีเลยมาดูห้องพัก
พา
Superior Room S Park Hotel
ใน จะเป็น
ห้องเตียงคู่บ้านเราไปเป็นแบบครอบครัวขอเตียงเสริมทางโรงแรมก็มีให้บริการมีระเบียงให้ออกไปชมวิวคนเล่น
แต่ เลย มี ดู
wake ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติเป็นการพักผ่อนที่ดีเลยสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพักก็ครบครันห้องน้ำใหม่สะอาดแยกเป็นสัดส่วนสาย
บอด เป็น แล้ว พัน และ
wakeboard ต้องรู้จักที่นี่เอสไทยเวกมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยพร้อมเรียนรู้กับโค้ชผู้เชี่ยวชาญมือใหม่อยากลองเล่นต้องมาเลย
ที่ พัก มือ
หรือจะมาสนุกกับกิจกรรม
เลย
S Space Pumper ที่เล่นได้ทั้งสเก็ตบอร์ดและปั่นจักรยานกันจนเหนื่อยขอแวะเติมพลังที่ร้านกินกับเป็นร้านอาหารไทยพรีเมียมแต่งด้วยต้นเลมอนสุดน่ารักเมนูอาหารให้เลือกหลากหลายเราเลยสั่งมาแบบจัดเต็มเริ่มกันที่เมนูน้ำพริกสามสหายถึงเครื่องทุกน้ำเมนูปลากระพงนึ่งซีอิ๊วรสชาติกลมกล่อมเนื้อปลานุ่มละมุนเมนูไข่เจียวคุณไข่หนาฟูเครื่องแน่นแต่มีความกรอบนอกนุ่มในเมนูผัดคะน้าฮ่องกงน้ำมันหอยคะน้ากรอบซอสอร่อยเมนูแกงเหลืองหน่อไม้ยอดมะพร้าวปลากระพงรสชาติจัดจ้านแบบใต้แท้และเมนูพะโล้กระดูกกระดูกตุ๋นเปื่อยหอมกลิ่นเครื่องเทศอร่อยกับมื้อเย็นไปแล้วเช้าโรงแรมก็ให้บริการแบบ
เออ เล่น เป็ก ตก มี หลาย เล่ม แซ่บ พริก รสชาติ เมน พ่อ เม หอย เมย รส และ อ่อน อิ่ม มื้อ
set break สามารถเลือกเมนูและเครื่องดื่มเองได้อร่อยสะดวกไม่ต้องไปหาทานที่อื่นเลยถ้าใครอยากดื่มเครื่องดื่มและขนมของคาเฟ่อเมซอนอยู่ในโครงการครบจบในที่เดียวนอกจากนี้ยังมี
ฟาด อร่อย หรือ ก็มี นอก
Pet World ให้บริการสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจรโรงแรมฝึกสัตว์เลี้ยงอาบน้ำตัดขนและสระว่ายน้ำสัตว์เลี้ยงใกล้กันจะมีเลอแปรเบเกอรี่ร้านเบเกอรี่ที่ขึ้นชื่อว่าขนมอร่อยมากทั้งเมนูขนมและเครื่องดื่มอยากแนะนำเมนูครัวซองและวาฟเฟิลกลิ่นหอมแป้งกรอบนุ่มอร่อยท้ายด้วยกิจกรรมไดกอล์ฟสนามที่นี่กว้างขวางมีอุปกรณ์ให้อย่างครบครันสนุกเพลินได้ทั้งวันเลยพาครอบครัวมาสนุกด้วยกันเอส
ให้ ทั้ง ที่ อัง เพชรชอบ ใกล้ ลี่ มี แต่อยาก กิน ปิด ส มี เล่น แล้ว ที่
Park รังสิต